ประวัติผู้บริหารในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลา นายพิมลศักดิ์หมายดี ตำแหน่งผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.15 นักบริหารระดับสูง ประวัติการศึกษา นิติศาสตร์บัณฑิต สาขานิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาเศรษฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขารัฐศาสตร์ ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนราธิวาส ผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.13 รองผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.13 ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.15 นางสาวชัชนียา จริยพงศ์ รองผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.15 สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลา ประวัติการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต การบัญชี เกียรตินิยมอันดับ 2 นิติศาสตร์บัณฑิต บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต การบัญชีวางแผนและควบคุม ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนราธิวาส รองผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สตภ.15 สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลา นางสาวสุนิสาละอองโชค ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสงขลา สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสงขลา ประวัติการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการบัญชี บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารธุรกิจ ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูล ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสงขลา นายสุชาติแก้วมีจีน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานี สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานี ประวัติการศึกษา เศรษฐศาสตร์บัณฑิต เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานี นายอดิศร แก้วกองกูล ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดยะลา สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดยะลา ประวัติการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาโยธา นิติศาสตร์บัณฑิต สาขานิติศาสตร์ เนติบัณฑิต ประกาศนียบัตรกฎหมายปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองที่กสป.รับรอง ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการกลุ่ม สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานี ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดยะลา นายภูทะเรศ คงเอียด ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนราธิวาส สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนราธิวาส ประวัติการศึกษา นิติศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์มหาบัณฑิต ประกาศนียบัตรกฎหมายปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองที่กสป.รับรอง ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดภูเก็ต ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนราธิวาส นางสาวชแลม ชูลีรักษ์ ผู้อำนวยการกลุ่ม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูล ประวัติการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการบัญชี ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการกลุ่ม สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูล